สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเป๊บซี่ดีไหมล่ะ กิติมาธารารัตนกุลค่ะ
เป๊บซี่ครับเสริมสุขกษิติประดิษฐ์ครับ
วันนี้พบกันบรรยากาศสบายๆนะคะ เป็นวันหยุดชดเชย วันจักรีค่ะพี่เป๊ปซี่
อืมอืม
ฉากเราก็เลยแบบดูแปลกไปไหมอ่า
บรรยากาศก็เลยดูไม่เหมือนเดิมที่เรานั่งคุยกันนะครับแต่ว่ามากระซิบบอก
ค่ะ
เอฟ ซี นะ
ค่ะ
อันนี้คือสตูใหม่
ปรบมือเลย
<laughs> เป็นสตูใหม่ของแนวหน้าออนไลน์นะครับ
<laughs> ค่ะ
ถึงวันนี้ คุณปองเนี่ยครับนำทีมข่าวเนี่ยลุยมาคุณปองลุยมาตั้งแต่ปลายตุลา
ใช่ค่ะ
ปีหกหก
ค่ะ
นี่มาปี ปีตุลาแล้วก็พฤศจิธันวามกรากุมภามีนาเข้าเมษาปีกับหกเดือน
ค่ะ
แล้วก็ความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนะครับก็คือนอกจาก รายการข่าว สิบโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ เราก็มีสตูเพิ่มขึ้นมาอีกสตูหนึ่ง
ค่ะ
อันนี้ก็เอาไว้ ในกรณีอาจจะมี นั่งพูดคุยสัมภาษณ์พิเศษอะไรเนี่ยครับมันจะต่างจากสตูหลัก อันนี้ก็ถือว่าเป็น เป็นอะไรอ่ะเป็น ในส่วนของการสนับสนุนจากท่านผู้ชมนะ
ไม่พี่เป๊ปซี่แล้วต้องบอกว่าเป็นเพราะว่าเราจะไม่หยุดอยู่แค่ข่าวอย่างเดียวค่ะ
อ๋อใช่ใช่
เราจะต้องเราจะต้องทำประโยชน์ให้คุณผู้ชมด้วย แต่จะเป็นอะไรเนี่ยเดี๋ยวรอดูเพราะว่าฟังจากแผนพี่ปองแล้วสนุกมาก
อืม ใน เรื่องของ ในเรื่องของข้อมูลข่าวสารนะครับ
ถูกต้องค่ะถูกต้องค่ะ
ที่ว่ามันก็มีหลากหลาย
ค่ะ
แล้วก็ช่องทางออนไลน์เนี่ยอย่างที่เห็นนี่นะครับตอนนี้ เป็นช่องทางหลักเลยนะ
ค่ะใช่
พอคุยเรื่อง สื่อเนี่ยนะครับผมก็จะนึกถึงเรื่องช่องดิจิตอลน้องพิมพ์ท่านผู้ชม
ค่ะ
ช่องดิจิตอลเนี่ย จะครบ สัญญาสิบห้าปีนะครับ สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง นับจากนี้ไปอีกสี่ปี
ค่ะ
แล้วก็ตลอดช่วง สิบสามปีสิบสองปีที่ผ่านมานะครับโอ้โห ช่องดิจิตอลนี่ ลำบากสาหัสเลยครับเพราะว่ารูปแบบการรับรู้ข้อมูลข่าวสารการติดตามข้อมูล แล้วก็เรื่องของรายได้จากช่องดิจิตอลทั้งหลายเนี่ยครับมัน
อืม
มันเปลี่ยนแบบ ไม่คาดคิดนะครับ
ค่ะ
เพราะตอนที่คนประมูลช่องดิจิตอลได้เนี่ย ตอนนั้นรู้สึกว่าเหมือนกับถูกลอตเตอรี่นะ
ใช่ค่ะ
เมื่อสิบสองปีที่แล้วเนี่ยนะครับแต่ว่าสถานการณ์วันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะครับว่าช่องดิจิตอลนี่ หลายช่องนี่ประสบวิกฤตครับ
อืม
ต้อง คืนต้อง แต่ว่าหลายช่องก็มีการปรับตัวนะครับ แล้วก็แนวหน้าออนไลน์เนี่ยเราไม่ใช่ช่องดิจิตอล แล้วก็เราก็ใช้ช่องทางในการ ส่งข้อมูลเนี่ยก็เป็นเรื่องออนไลน์นะครับดูทั้งช่องแดง ช่องฟ้าแล้วก็ยังมีตอตอ
ค่ะ
ทั้งหมดนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เราอยู่ได้เพราะว่าท่านผู้ชมเองก็ให้การ สนับสนุนเรื่องโฆษณานี่นะครับก็เป็น ปัจจัยสำคัญอันหนึ่งนะครับนอกจากนี้ การเป็นสมาชิกการกดไลค์กดแชร์นี่นะครับมันช่วยเพิ่มการรับรู้โดยเฉพาะช่องแดงที่ตอนนี้ ขยับเป้านี่ตั้งไว้ปีนี้ หนึ่งล้านนะครับ
ค่ะ
จะไปถึงหรือไม่แต่ว่าตอนนี้นี่เฉียดเฉียดห้าแสนแล้ว
น่าจะถึงแล้วพี่เป๊ปซี่ เห็นไหมคะ พี่เป๊ปซี่อยากปรับตัวได้แล้ว เมื่อก่อนพี่เป๊ปซี่จะงง ทำไมต้องเรียกช่องแดง เดี๋ยวนี้เซียนแล้วค่ะ <laughs> เดี๋ยวนี้ถ้าเกิดใครติดตามคือพอจบเป๊ปซี่ดีไหมล่ะเสร็จปุ๊บเนี่ย ห้าโมงเย็นโดยประมาณเนี่ย พี่เป๊ปซี่ก็จะไปเดี่ยวในเดี่ยวไมโครโฟนในเป๊ปซี่ยามเย็น
ใช่ใช่
บ้านฟ้านะคะ แนวหน้ามั่นคง ช่วยกันกดไลค์กด Subscribe กันเยอะๆนะคุณผู้ชมนะ
อันนี้ก็เป็นส่วนสำคัญเลยนะครับ
ใช่ค่ะ
ที่ทำให้ขยายการ รับรู้แล้วก็แนวหน้าออนไลน์นี่คุณปองนี่มาบุกเบิก ตอนผมมาร่วมงานเมื่อกลางปีที่แล้วพร้อมๆกับน้องพิมพ์เนาะ
ใช่ค่ะ
นะน้องพิมพ์มาก่อนพี่ใช่ไหม
พิมพ์ มามาก่อนไม่กี่วันค่ะพิมพ์มาวันที่หนึ่ง
อ่า เดือนกรกฎา
หนึ่งกรกฎาคมค่ะ
อ่า
ใช่ใช่
ก็ได้มาร่วมงานกันก็เนี่ยครับก็ช่วง
ใช่
คุยข่าวเป๊ปซี่ดีไหมล่ะซึ่ง คนที่คิดชื่อนะก็เป็นก็เป็นพี่ปองนะคุณอัญชลี
พิมพ์มาหนึ่งมิถุนาพี่เป๊ปซี่พิมพ์มามิถุนาอ๋อ
อ๋อ แล้วก็ตั้งชื่อเป๊ปซี่ดีไหมล่ะแบบแบบแหมถ้าผมคิดเองผมก็คงไม่กล้าใช้ชื่อนี้แต่ว่าก็คุย
ใช่
สบายๆนะครับคุยข่าวกันเนี่ยเราก็ไม่ได้มานั่งอ่านข่าวแต่ว่า
ค่ะ ค่ะ อืมอืม
ก็เหมือนกับมีวิเคราะห์วิเคราะห์แล้วก็มีข้อมูล insight บ้างจากแหล่งข่าวอะไรเนี่ยครับ
ค่ะ
ก็มาเล่าสถานการณ์กัน
ค่ะ
วันนี้ก็ วันหยุดชดเชยนะครับ
ค่ะ
บรรยากาศ ก็จะสบายๆหน่อย
ค่ะ
ข้อมูลข่าวสารวันนี้ นอกจาก เรื่องในสัปดาห์นี้นะครับ ที่ต้องเกาะติดเลยคือ
วันที่ เก้า วันพุธค่ะคุณผู้ชม เก้าเมษายนค่ะ
มะรืนนี้
ใช่ค่ะ
มะรืนนี้
หลังจากที่ปลายสัปดาห์ที่แล้วอ่ะสภาลุกเป็นไฟ อาจารย์วันนอร์นี่แบบของขึ้นและลุกขึ้นยืนเลยครับ
อืม เออเป็นครั้งแรกนะ
ตามประธานแบตเลยใช่
เออเป็นครั้งแรกที่อาจารย์วันนอร์ขึ้นยืนคืออาจารย์วันนอร์เนี่ยก็ต้องเห็นใจท่านนะท่านผู้ชม
ใช่ ค่ะ ค่ะ
คือด้วยความที่ท่านอายุเนี่ย แปดสิบน่าจะแปดสิบสาม แปดสิบสี่อ่ะ
ค่ะ
ท่านก็รุ่นน้อง
คุณชวน
ท่านชวนก็ปีสองปีนะครับ แต่ว่าถ้าดูการทำงานทำหน้าที่ตรงนั้นเนี่ยคือท่านอดีตประธานชวนเนี่ยท่านเป็นนักกฎหมายเนาะ
ค่ะ
ท่านจะแม่นในเรื่องของข้อบังคับ และความเด็ดขาดเนี่ยมากกว่า
ใช่
คือพอท่านแม่นข้อบังคับเนี่ยท่านก็ใช้ ข้อบังคับในการ เวลาใช้อำนาจของประธานเพราะว่าในในการประชุมนี่ประธานสภานี้อำนาจสูงสุดนะครับไม่มีใครใหญ่กว่าประธาน และช่วงที่อาจารย์ช่วงที่ท่าน ท่านชวนอยู่เนี่ยครั้งนั้นไฮไลท์สำคัญก็คือกับคุณเสรีพิสุทธิ์
ค่ะ เอาอยู่นะ เอาอยู่เลยอ่ะอ๋อ
แล้วก็ช่วงนั้นจำได้ว่าคุณเสรีพิสุทธิ์ต้องออกนอกห้องนอกออกห้องนอกประชุมนะ
ค่ะ <laughs> ใช่ใช่
เพราะตอนนั้นรู้สึกจะเป็นเรื่องของ
ถวายสัตย์ไม่ครบ
ถวายสัตย์ไม่ครบเนี่ย
ค่ะ
ซึ่งคุณพี่เสรีพิสุทธิ์เนี่ยก็ยืนยัน ที่จะอภิปราย ตำหนิวิพากษ์วิจารณ์ นายกตอนนั้นแต่ว่าท่านประธานชวนก็เห็นว่ามัน มันยาวนานเนาะก็พูดซ้ำอะไรอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นก็เป็นช่วงหนึ่งที่เราเห็นนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ คือที่ย้อนกลับไปให้ดูเพราะว่าเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย โอ้โห แค่ว่าจะเลื่อน เลื่อนญัตติ จริงๆเนี่ยมันอยู่วาระที่ สิบห้า พี่เป๊ปซี่
ครับ
แต่รัฐบาลเนี่ยเขาขอเลื่อนมาเป็นลำดับต้นๆ เพื่อที่ว่าจะได้เอามาพิจารณากันวันพุธที่จะถึงนี้ค่ะ
อืม อืม
นั่นก็เดือดแล้วนะคะ ยังไม่ได้ลงในเนื้อหาสาระ
ใช่ใช่
พี่เป๊ปซี่ชวนคุยหน่อยค่ะ เพราะว่า แค่ช่วงปลายสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีหลายภาคส่วน ภาคประชาชน คนมีชื่อเสียง ออกมาคัดค้าน ออกมาต่อต้านว่าไม่เอาคาสิโน ไม่เอาพนันออนไลน์ค่ะพี่เป๊ปซี่
อืม อืมใช่แล้วก็ ประเด็นนี้ก็เป็นประเด็นที่ หลายคนก็ ตั้งความหวังนะครับ
ค่ะ
ว่ามันจะ
ล้มรัฐบาลเหรอ
เอามันเอามัน มันจะล้มผมก็ดูแล้วเอ๊ะมันมันจะล้มยังไงเพราะว่า
<laughs> อ่าล้มไหม ค่ะค่ะ
ในเรื่องของ เอกภาพพรรคร่วมนะครับมันก็ยังไปในทิศทางเดียวกันนะเราเห็นบรรยากาศเมื่อวันพฤหัสที่แล้ว
ใช่ค่ะ
คือพฤหัสที่แล้วเนี่ยที่มีการ โต้เถียงกันนะครับจริงๆเนื้อหาสาระเนี่ยไม่มีอะไรที่มันต้องไปตึงเครียดเลยนะ
อืม
เพราะว่าในส่วนของพรรคประชาชนตอนนั้นคุณเท้งนะครับหัวหน้าพรรคเขาก็เสนอยติให้มีการพิจารณาเรื่องของแผ่นดินไหว
ค่ะ
พอเสนออย่างนั้นขึ้นมาเนี่ยในส่วนของรัฐบาล คุณอนุสรณ์ ก็เสนอยติอีกยติหนึ่งนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ขอให้มีการเลื่อน
อืม
ระเบียบวาระในส่วนของพรบคาสิโนเนี่ยครับ
ค่ะ
ที่อยู่ลำดับสิบห้าเนี่ย
ค่ะ
ขยับขึ้นมาในลำดับต้นๆตอนนั้นก็เหมือนกับว่าจะขยับขึ้นมาเพื่อให้มีการอภิปรายแต่ว่า เป้าหมายไม่ใช่ตรงนั้นเพราะว่าถ้ามีการอภิปรายเรื่องของคาสิโนเมื่อสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยโดยที่ไม่พูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวนะครับโอ้โหรัฐบาลผมว่างานเข้านะ คนก็จะวิพากษ์วิจารณ์นะครับแล้วเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเนี่ย พอมันเสนอยติขึ้นมาซ้อนกันเนี่ยนะครับก็ต้องมีการลงมติว่าจะเอาอย่างไรแน่นอนนะครับ รัฐบาลมีเสียงข้างมากมีอยู่สามร้อยยี่สิบโหวตออกมาเนี่ย ยติของรัฐบาลของคุณอนุสรณ์เนี่ยก็คือเดินหน้าต่อก็คือเป็นเป็นการโหวตเพื่อที่จะเอาในเรื่องของคาสิโนเนี่ยครับขยับขึ้นมาในลำดับต้น เพื่อที่ว่าในวันมะรืนนี้
อืม
ในวันที่เก้านะครับ
ค่ะ
จะได้มีการอภิปราย ในเรื่องเพื่อที่จะผ่านวาระหนึ่งนะครับแล้วเมื่อวันพฤหัสที่แล้วเนี่ยก็ฟังดูประเด็นโต้เถียงแล้วนี่จริงๆมันไม่ถึงขั้น ต้อง
วุ่นวายขนาดนั้นน่ะ
เออมันไม่ได้เป็นอะไรในทิศทางนั้นนะครับเพราะว่าในที่สุดเนี่ยเมื่อวันพฤหัสที่แล้วก็มีการพูดถึงเรื่องของแผ่นดินไหวแล้วก็มียติ
ค่ะ อืมอืม อืม
เสนอโดยสสก็แน่นอนนะครับกรณีแผ่นดินไหวมันก็เป็นเรื่องที่